ก็เดี๋ยวตรวจ ATK แบบสวอปจมูกนะครับ นี่เป็นที่ปั่นเนาะ ตั้งให้ขนานกับพื้นเนาะแล้วก็แหย่เข้าไปพอประมาณปกติเขาบอก ถึงขีดนี้แต่ไม่น่าจะถึงเพราะว่าหมอโอ๊คบอกไม่ถึงเนาะ ก็ปั่นเข้าแหย่เข้าไปแล้วก็ขนานกับพื้นเนาะ แล้วก็ปั่นประมาณ5ที จามนิดหน่อย อีกข้างหนึ่ง ทิชชู่
สเปรย์แอลกอฮอล์หยิบให้ปะ
ทีเนี้ยตัวนี้เนาะเราก็ เปิดแล้วก็ นี่ แล้วก็เอาตัวเนี้ยจุ่มเข้าไปในน้ำยา นะครับน้ำยาเนี้ย แล้วก็ปั่น ให้มันเข้าไปในนี้ พอสมควรเนาะ เมื่อกี้ต้องขอโทษเลยครับจามไป2ที ผมเป็นคนที่จมูกไวกับไอ้นี่มากเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บ
เสียบเข้าไปในนี้เลย
แล้วก็ปิด
ไม่เสียบเข้าไปในถุงซิปเปอร์
เดี๋ยวก่อนอันนี้เปิดถุงซิปเพื่อทิ้งให้มัน มิดชิดเนาะ ใช่ ทิ้งให้มันมิดชิดเพื่อป้องกันเชื้อโรค แปะก่อน เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็ปิดฝา ปิดอย่างนี้ นะครับผมพอลูกชายโทรมาพอดี
เอามาให้เรา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งรับ แล้วก็ หมุนให้มันเข้ากันเนาะแต่รุ่นนี้น่าจะเข้ารุ่นนี้น่าจะเข้ากันแล้ว
แป๊บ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 
นะครับรุ่นนี้น่าจะเข้ากันแล้ว นะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเข้ากันแล้วเนาะ ก็ทำการหยด ลงใน ชุดตรวจนี่นะครับชุดตรวจเนี้ย นะครับ3หยด หยดเข้าชุดตรวจ3หยดนะครับ นี่ เข้าแล้วก็ทำการหยอดได้เลย นะครับผม3หยดนะครับ 1 2 3แล้วก็ ดูผล5 ถึง 15 นาทีเท่านั้นนะครับห้ามดูผลเกินระยะเวลานี้ถ้าไม่งั้นเราอาจจะมีผลคลาดเคลื่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เมาส์ก่อน ก็ อันเท่านี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลหลังการตรวจกันนะครับผม หลังจากที่เรารอ15 นาทีนะครับผมเราก็มาดูผลกันครับนี่ครับ ผลนะครับผมก็มีชื่อเนาะแล้วก็ วันที่เนาะ นี่ครับอันนี้ตรวจแล้วครับขีดเดียวนะครับ ไม่พบเชื้อนะครับอย่างนี้แสดงว่าเราปลอดภัยนะครับผมแต่ถ้า เป็น2ขีดนะครับผมขีดแดงๆเป็น2ขีด แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะติดเชื้อนะครับผมก็ให้เราไป ทำการตรวจที่โรงพยาบาลซ้ำนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมถ้าจะให้เราไปรีวิวหรือให้เราทำคลิปอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ